คุณอยู่ในรายการ stepgeek ค่ะคุณผู้ชมและวันนี้เรามาพร้อมกับมือถือที่สุดพิเศษจริงๆ เป็น Limited Edition เลยก็ว่าได้ และเป็นการจับมือร่วมกันอีกหนึ่งครั้งกับแบรนด์ Oppo และ Automobile Lamborghini Edition สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ stepgeek นั่นเอง วันนี้โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นมาก ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าเรายังไม่เคยเห็นสิ่งที่อยู่ด้านในนี้เลยคุณผู้ชม แต่แอบไปเห็นนะบรรดาพี่ๆในวงการทั้งหลายไม่ว่าเป็นพี่เฟื่องพี่นุยพี่อูอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะได้จับเจ้าเครื่องนี้ไปก่อนแล้วอิจฉามากแต่วันนี้คุณผู้ชมมาดูพี่ณดุจบ้างก็แล้วกันนะจ๊ะแหมมีแอบแซวด้วยอะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมที่ Oppo นั้นจับมือร่วมกันกับ Automobile Lamborghini Edition เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ลงมาอยู่ในซีรีส์ไฟและรอบนี้คือ Find X ทู Pro ค่ะคุณผู้ชม Lamborghini เนี่ยเป็นแบรนด์อิตาลีนะคะเป็นแบรนด์ซุปเปอร์คาร์ระดับโลกนะต้องยอมรับนะคะว่าการที่ Oppo เนี่ยไปจับมือร่วมกันกับ Lamborghini ได้เนี่ยถือว่าเป็นการยอมรับทั้งสองฝั่งคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าการทำแบรนด์ร่วมกันหรือ collab แบบนี้เนี่ยมันต้องมีการพูดคุยกันดังนั้นเรามองว่าการที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยตกลงปรงใจที่จะมา collab กันหรือว่ามาร่วมมือกันในครั้งนี้เนี่ยให้ออกมาเป็นรุ่นพิเศษแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่า Oppo ก็ได้รับการยอมรับในระดับสากลเหมือนกันนะจ๊ะคุณผู้ชมดูลวดลายของกล่องเขานิดนึงนะครับคุณผู้ชมเขามีการทำให้มีลวดลายขึ้นมาสำหรับตัวซุปเปอร์คาร์อย่าง Lamborghini นะคุณผู้ชมเลือกใช้รูปวัวกระทิงเพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยหรือว่าคุณ Lamborghini เนี่ยเขาเกิดปีวัวค่ะคุณผู้ชมแล้วเขาก็เลือกใช้วัวกระทิงขึ้นมานะแบบนี้คุณผู้ชมต้องเข้าใจกันว่านะดูเดี๋ยวไปดูของคนอื่นมาเหมือนกันเหมือนที่คุณผู้ชมไปดูของพี่ๆเขามานั่นแหละนะแซวแซวก็คือแอบไปดูมาก่อนนิดนึงว่าเฮ้ยเขามีรุ่นนี้ด้วยเจ๋งดีอะไรเงี้ยก็เลยได้มาจับของจริงดูเดี๋ยวมารู้ว่านะดูจะตื่นเต้นขนาดไหนคุณผู้ชมนะ Oppo แล้วก็ Lamborghini นะหนึ่ง สอง สามตึ้งโอ้โหนี่คือตัวเครื่องของเขาคุณผู้ชมแต่ว่านะดูยังไม่ได้เห็นอะไรมากไปกว่านี้แล้วก็อันนี้ตอนแรกนึกว่าจะมีอะไรให้แกะปรากฏว่าไม่มีนะเราได้มาสองอันแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะดึงเขาขึ้นมาแล้ว ดึงตัวเครื่องของเราขึ้นมานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องก่อนคุณผู้ชมดูด้านหลังของตัวเครื่องเขานิดนึงโอ้โหยังสวยเลยโหมันสวยจริงๆคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นว่าจากโลโก้ตรงนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังนะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการออกแบบนะเป็นสีเทาพิเศษเขาเรียกว่า gun material นะคุณผู้ชมแล้วเขาบอกว่ามันมีลวดลายคุณผู้ชมออกแบบมาเนี่ยเป็นแนวรูปเนี่ยคุณผู้ชมที่เป็นลวดลายเนี่ยเหมือนตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะคุณผู้ชมที่ในรถของ Lamborghini นะดูรู้แค่นี้นะเท่าที่สืบมันรู้แค่นี้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตอนที่จับไปเนี่ยตอนแรกก็นึกว่ามันจะแบบเรียบๆธรรมดาแต่ปรากฏจับไปปุ๊บเฮ้ยมันมีความนูนอยู่คุณผู้ชมตรงเนี้ยสัมผัสมันก็เหมือนเราจับคล้ายๆเพชรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคือแบบเฮ้ยมันมันโอเคอะนะแต่มันไม่ได้ปูดจนแบบว่าตัวเครื่องมันแบบมี รอยปูดขึ้นมานะคุณผู้ชมมันก็ยังดูเรียบๆนี่แหละแต่มันมี texture ในการจับที่ต้องมาจับเองอะคุณผู้ชมนะไม่รู้คุณผู้ชมจะหาโอกาสได้หรือเปล่านดุดก็อยากให้มีเครื่องโชว์ให้จับดูเนาะคือมันหรูจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็เลือกใช้เนี่ยคุณผู้ชมดูสีดำเนี่ยเห็นไหมตัดกับโลโก้สีทองสวยมากๆนะคะแล้วก็กล้องของเราเห็นไหมก็จะมีทั้งหมดสามตัวซึ่งความละเอียดสูงสุดเนี่ยคือสี่สิบแปดล้านเลย Ultra Wide ก็สี่สิบแปดล้านแล้วก็มี Periscope เนี่ยเอาไว้ซูมอีกหนึ่งอันด้วยโอ้โหมันอย่างสวยเลยนะด้านหน้าตัวเครื่องก็เป็นแบบนี้คุณผู้ชมก็จะมีธีมของ Lamborghini มันด้วยนะคุณผู้ชมซึ่งเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นว่าเขาใช้ธีมแบบประมาณว่าเป็นสีออกคล้ายๆทองแดงแล้วดูไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีคุณผู้ชมบรอนซ์อะบรอนซ์เออสีประมาณนั้นนะแล้วก็ตัดกับสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะคะประมาณนี้แล้วก็ตรงลวดลายตรงสีดำๆเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นแบบว่าตารางตะข่ายตะข่ายน่าจะเป็นตัวของคาร์บอนไฟเบอร์นะเป็นลวดลายเหมือนพวกตะแกรงรถเหมือนพวกอะไรสักอย่างหนึ่งนดุดไม่แน่ใจใครรู้เรื่องรถมาบอกนดุดด้วยเดี๋ยวนดุดจะเข้าวงการซุปเปอร์คาร์เป็นแมกนัมเซเบอร์ไปก่อนละกันตอนนี้ <laughs> โอเคคือตัวสเปคเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเราเห็นแล้วเขาสวยมากคราวนี้มาดูของที่อยู่ด้านในดีกว่าว่าของด้านในของเขาเนี่ยมีอะไรที่มันแบบว่าเป็น limited edition อีกด้านในนะจ๊ะทึนโอ้โห และนี่คือของด้านในที่เป็น limited edition นั่นเองนะคะคุณผู้ชมประกอบไปด้วยอันแรกเคสเป็นลายแบบ Lamborghini นะคุณผู้ชมนี่ Lamborghini แล้วก็โอ้โหสีนะเขาเป็นทองคุณผู้ชมแล้วก็เป็นลายหนังนะคุณผู้ชมตัดออกมาตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าทำเหมือนเป็นลายของ Lamborghini โดยเฉพาะเลยนะอันนี้ใครมีความรู้ตรงนี้บอกนะดูด้วยสัมผัสได้แต่ความงดงามว่ามันหรูหรามากคราวนี้รู้สึกว่าการออกแบบของเขาเนี่ยพอเลือกใช้สีทองกับสีดำปุ๊บเนี่ยมันทำให้คุณผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะ match ตัวของโทรศัพท์อันนี้เนี่ยกับการแต่งกายได้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าสีแบบนี้เนี่ยแน่นอนมันแมนมากๆปกติซุปเปอร์คาร์ก็จะคู่อะไรกับผู้ชายผู้ชายอยู่แล้วคุณผู้ชมเราก็เลยจะเห็นว่าเมื่อคุณผู้ชายหลายๆท่านเนี่ยได้ถือตัว Oppo Lamborghini ตัวนี้เนี่ยปุ๊บจะรู้เลยว่ามันดูผู้ชายผู้ชายมากและเมื่อเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะได้ความเรียบหรูเหมือนใช้แบรนด์เนมเลยอะแล้วคุณผู้ชมดูรายละเอียดของตัวเครื่องเขานะด้านขวาปุ่ม power เนี่ยเขาก็ใช้สีทองเหมือนกันเห็นไหมคุณผู้ชมเจ๋งมากๆส่วนด้านนี้เนี่ยจะใช้เป็นสีเทาดำนะคะคุณผู้ชมอือหือแบบว่าต้องบอกว่ามันหรูหราในแบบฉบับคุณผู้ชายที่แบบว่าดูแล้วแบบฉันเป็นคนเท่เป็นคนยุคใหม่ฉันเป็นคนสปอร์ตซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันสวยจริงๆนะ แต่ว่าเมื่อกี้ลองกดกดเล่นอยู่นิดนึงเนี่ยก็มีข้อพิจารณานิดนึงว่าเขาทำธีมขึ้นมาเนี่ยก็จะมีไอคอนไปของ Lamborghini จริงๆซึ่งโอเคอันนั้นไม่ได้ติดใจอะไรแต่มันน่าจะลึกลงมากว่านั้นหน่อยอย่างเช่นการเข้าเครื่องคิดเลขอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนธีมให้กลายเป็นสีดำทองด้วยในความรู้สึกของนดุดมันควรจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าการทำธีมมาครอบแบบนี้เนี่ยมันควรจะลึกลงไปหน่อยมันจะได้รู้สึกว่ามันพิเศษเพราะอันนี้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นเพียงแค่ตัวของไอคอนเท่านั้นเองหรือว่า shortcut เท่านั้นเองที่มีการเปลี่ยนไปในรูปแบบที่เป็นลักษณะของการออกแบบของ Lamborghini ใช่ไหมเอ่ยแล้วก็ด้านบนเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังเหมือนเดิมอะในความรู้สึกของนดุดแค่รู้สึกว่าน่าจะลงลึกไปหน่อยเนี่ยเราเข้าสภาพอากาศหรือเราเข้าวิดีโอปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่ามันแตกต่างไปจากตัวของ ยู ไอ ปกติของ ColorOS เลย มันมีแค่ไอคอนที่เปลี่ยนไปเท่านั้นเอง การเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นดำทองเนี่ยนะมันจะแบบว่าดูดีมากเลย แต่ว่าอันนี้พอเขาไม่ได้เปลี่ยนก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ลึกซึ้งในจุดทำธีมเข้าไปนิดนึง คือความรู้สึกของคนที่ซื้อเนาะนดุดมองว่ามันน่าจะลึกเข้าไปหน่อยนึง แต่ส่วนอื่นๆไม่มีอะไรตำหนิแต่รู้สึกว่าเออธีมมันน่าจะเข้าไปลึกกว่านี้หน่อยถึงจะเรียกว่าธีมได้เนาะ มาดูของที่อยู่ด้านในบ้างคุณผู้ชม เริ่มจากหัวชาร์จแบบ Super VOOC สองจุดศูนย์ กัน ตัวนี้เป็นแบบ หกสิบห้า วัตต์นะคุณผู้ชม ลายก็เป็นตัวของ Lamborghini แล้วก็มีโลโก้ Oppo อยู่ตรงจุดนี้นะ ซึ่งสวยงามดีนะ หกสิบห้า วัตต์ ชาร์จเร็วมากยิ่งกว่าฟ้าประทานคุณผู้ชมทราบดีอยู่แล้ว หรือจะเป็นตัวสายของเราคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้นดุดชอบมากเลยนดุดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงมีอันเล็กมาให้ แต่ละไม้คล้ายว่าถ้าคุณไม่อยากจะใช้เจ้าลาย Lamborghini ซึ่งเป็นสีดำทองตัวนี้เนี่ย คุณก็สามารถมาใช้อันเล็กแบบนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นหัว Type C กับ Type A ใช่ไหมเออนั่นดุดก็เลยมองว่าโอเค ตรงนี้ตรงนี้เป็นสายถักนะครับผู้ชม แล้วก็เราจะเห็นได้ว่านั่นในหัวของตัวชาร์จคุณผู้ชมจะเป็นสีเหลืองๆด้วย บ่งบอกถึงความเป็นตัวของ VOOC นั่นเองนะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลย ซึ่งวันนี้วันที่นดุดอัดรีวิวอยู่เนี่ยคุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่า Oppo เขาได้เปิดตัวชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์เข้าไปแล้วคุณผู้ชม โอ้โห อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์นี่คือเร็วมากอะ่ะ คือพี่จะเร็วอะไรขนาดนั้น Oppo Enco Free ตัวนี้คุณผู้ชมเป็นลายตัวของ Lamborghini เหมือนกันนะคะ แต่ว่าโลโก้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นทองเหมือนกันแต่มันไม่ได้ทองที่อาจจะเงามากสักเท่าไหร่ เปิดออกมาปุ๊บนี่ Oppo Enco Free ตัวนี้เนี่ยหูฟังของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของ Semi In Ear คุณผู้ชมก็คือเป็นการรวมระหว่าง Earbud กับ In Ear เข้าไปด้วยกันแบบนี้ โดยส่วนตัวชอบนะ บางคนไม่ชอบ In Ear เพราะมันเข้าลึกเกินไป บางคนไม่ชอบ Earbud เพราะมันเข้าลึกไม่พอ คิดว่าการทำ Semi In Ear แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะตอบโจทย์เลย แต่คุณผู้ชมดูรายละเอียดนิดนึงนี่อยากให้ดูมากว่าด้านในของตัวลำโพงเห็นไหมที่เราฟังหูฟังเนี่ยเป็นสีทองนะ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนละว่าใครที่ซื้อรุ่นนี้ไป คุณจะได้อินกับสีดำแล้วก็สีทองแบบว่าอิ่มเอมเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นที่ชาร์จในรถนะคะ อันนี้เป็นของ Lamborghini เช่นกันนะ เป็น Automobile Lamborghini แล้วก็สามารถที่จะชาร์จได้ ด้านบนก็มีสีเหลืองๆแบบนี้เพื่อบ่งบอกความเป็น Super Charge เหมือนกัน ก็คือน่าจะเป็นชาร์จเร็ว ตรงนี้ไม่ได้บอกสเปคมาแต่หนูคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นชาร์จเร็วนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือของที่อยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดนั่นเองคุณผู้ชม แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่ๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนดุดก็ดูแบบไม่ได้ละเอียดมากนะครับต้องขอโทษพี่ๆด้วยแต่รักเสมอ <laughs> คือนดุดไปเปิดเจอนี่มาเน่คู่มือเขาเนี่ยมันเป็นสีดำเนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณก็จะอิ่มเอมกับความดำ <laughs> เต็มไปหมดเลยนี่ Oppo Enco Free แล้วก็ข้างในเนี่ยเห็นไหมว่าเขาก็จะมีตัวหนังสือสีขาวอยู่บนกระดาษสีดำซึ่งมันหรูหรามากๆเพราะว่ามองว่าตรงเนี้ยมีความใส่ใจในความละเอียดในการทำแพคเกจจิ้งดีมากๆเลยทีเดียวนะ อันนี้เป็น Enco Free ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นตัว Quick Guide เรียบร้อยนะ แล้วก็เป็น Safety Guide นั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่มีนั่นก็คือตัวของ Oppo Lamborghini International Warranty Card นั่นเอง ตัวนี้เราลองเปิดข้างหลังมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Oppo International Warranty Service Travel Worry Free คุณผู้ชมเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการรับประกันทั่วโลกนั่นเอง เข้าสู่ Oppo ได้ทั่วโลกนั่นเองนะ เอาเป็นว่า สวยงามแล้วก็หรูหรามากๆเลยก็แล้วกันนะสำหรับตัวของนี้ กลับมาที่ตัวเครื่องของเรานะคะผู้ชมก็จะเห็นว่าเขามี บี จี หรือว่า Background เนี่ยเป็นพิเศษเลยของทาง Lamborghini เนี่ยใส่มาให้กับเราด้วยนะครับผู้ชม นอกนั้นเนี่ยเราก็สามารถปรับ wallpaper ได้ในรูปแบบปกตินั่นเอง เดี๋ยวเราลองดูว่าเขามีอะไรให้เราใช้ไหมพิเศษ น่าจะไม่มีแล้วเนาะก็ในส่วนนี้ก็เหมือนกับเลือกปกตินะคะคุณผู้ชมไม่ได้มี wallpaper พิเศษอะไรจากตรงนี้นะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่ามันเหมือนเขาเปลี่ยนตัวของไอคอนมา แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างนิดหน่อย แต่ว่าธีมเขาไม่ได้เจาะเข้าไปลึกมากขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชม ตัวการจับถือใช้งานประสิทธิภาพเป็นอย่างไรในราคาที่น่าจะเปิดถ้าเข้ามาเมืองไทย มันก็จะมีราคาประมาณ ห้าหมื่น อยู่แล้ว เพราะว่าตัวเก่าก็ประมาณนี้ใช่ไหมถ้าดูจะไม่ผิดนะ ผิดต้องขออภัยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะประมาณนี้ เราก็จะเห็นได้ว่าในราคาประมาณนี้เนี่ยเราได้อะไรบ้าง เริ่มต้นจาก ซี พี ยู นะคุณผู้ชมตัวนี้แรงที่สุดในโลกเลยของกลุ่ม Android นะก็คือ Snapdragon แปดหกห้า ส่วนตัวจอเนี่ยเป็นจอแบบ สิบ บิตคุณผู้ชม สิบ บิตเนี่ยมันเป็นจอที่มีสีสันเนี่ยเยอะกว่านะแบบพวก แปด บิต อย่างเช่นวิดีโอที่ได้ดูทำทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นวิดีโอแบบ สิบ บิตเหมือนกัน จะสามารถทำสีได้ค่อนข้างเยอะดังนั้นพวกจอแบบนี้เนี่ยมันก็จะสามารถแสดงสีสันได้เยอะกว่า ถ้าเกิดเรามีไฟล์ที่รองรับด้วยนะคะ ตัวจอยังมีจุดเด่นทั้งหมดของ Find เอ็กซ์ ทู Pro อยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้ก็คือตัวของ refresh rate ที่เราทราบกันดีนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีตัวนี้คุณผู้ชมเป็นตัวของ Ultra Vision นะ โอ วัน ก็คือตัวที่ทำให้ภาพของเราเนี่ยสีสันมันสวยขึ้นมา มีตัวของ Video Motion Enhancement ด้วยก็คือตัวที่ทำให้เราเนี่ยดูวิดีโอได้เนียนตาขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ แล้วเราก็ยังมีกล้องนะครับคุณผู้ชมที่มีความละเอียดสูงมากคือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Ultra Wide เนี่ยก็อยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเช่นกัน ดังนั้นคุณอยากจะถ่ายเลนส์ Ultra Wide หรือว่าคุณอยากจะถ่ายเลนส์ปกติเนี่ยคุณก็ได้ความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทั้ง สอง ตัวเลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเลนส์ของตัว Periscope นะครับตัวนี้เนี่ยเวลาซูมเนี่ยเขาจะชัดกว่านะชัดกว่าพวกที่ไม่มีไอ้พวกที่บอกซูม สามสิบ เท่า สี่สิบ เท่าเนี่ยถ้าไม่มี Periscope เนี่ยซูมได้เหมือนกันแต่ว่ารายละเอียดจะแตกต่างมากดังนั้นนดุทดสอบมาแล้วว่าขนาดมีความละเอียดที่เยอะกว่าเนี่ยเจอ Periscope เข้าไปเนี่ยตัวนี้มันจะยังได้รายละเอียดที่ดีกว่านะด้วย แล้ว Oppo นี่คือบอกเลยว่ากล้องนี่โกงมากคือถ่ายออกมาในสวยเลยคุณผู้ชมไม่แทบไม่ต้องแต่งเลยซอฟต์แวร์ฉลาดมากถ่ายคนดีมากถ่ายวิวดีมาก ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไม่น้อยนะคุณผู้ชม แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก แบตเตอรี่ของเรานะคุณผู้ชมอยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะคะแล้วก็รองรับตัวของชาร์จเร็วด้วยตัวของ Super VOOC ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูกันที่มันชาร์จแบบ หกสิบห้า วัตต์นั่นเองนะกล้องหน้าความละเอียดตัวนี้อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองตัวนี้เป็นเซรามิกนะคะด้านหลังเนี่ยตัวเครื่องเราเป็นเซรามิกด้วยดังนั้นตัวนี้สวยงามถูกใจหรือเปล่าคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกนะดูข้างล่างนิดนึงก็แล้วกันนะจ๊ะสำหรับ Oppo Find X ทู Pro Automobile Lamborghini Edition คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่เทปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นนุดด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย